สำหรับในปี 2024 นะครับ Hoyt นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ธนูชั้นนำเลยจากอเมริกานะครับได้มีการพัฒนาคันธนูที่เป็นแบบ Hunting ขึ้นมาใหม่ครับสำหรับในปีนี้นะครับมีคันธนูที่ออกแบบมาตรงนี้ข้างหน้าผม 2 รุ่นตรงนี้นะครับซึ่งเป็นคันที่เรียกว่าเป็นระดับ High End ระดับท็อปของสาย Hunting เลยนะครับธนู Hunting เนี่ยคือธนูที่ฝรั่งในเมืองนอกนะครับออกแบบมาใช้ในการล่าสัตว์ครับเพราะฉะนั้นธนูลักษณะแบบนี้นะครับจุดที่เขาต้องการจะมีหลาย ๆ จุดที่เป็นจุดเด่นของธนู Hunting ก็คือ 1 คือตัวคันมีน้ำหนักเบานะครับเวลายิงไปความเร็วสูง เวลายิงแล้วคันเงียบไม่มีแรงสั่นนะครับซึ่งผมมองว่าในปี 2024 ตรงนี้ Hoyt เนี่ยได้พัฒนาคันธนูรุ่นใหม่ออกมาตรงนี้ที่ตอบโจทย์ความต้องการของนักธนูในแบบ Hunting มาก ๆ เลยครับ สำหรับคันในปี 2024 ตรงนี้นะครับก็จะมี 2 วัสดุของตัวคันครับคือลักษณะระบบรอกระบบตัวคันเนี่ยใกล้เคียงกันแต่ว่าวัสดุของตัวด้ามเนี่ยเป็นคนละวัสดุหน้าตาก็เลยจะดูแตกต่างกันนะครับอย่างคันในมือผมที่ผมถืออยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวคันธนูที่หรือวัสดุตรงกลางเนี่ยเป็นแบบอลูมิเนียมอลลอยมีชื่อว่า Alpha X ครับ Alpha X เนี่ยจะมีให้เลือก 2 ความยาวอย่างตัวที่ผมถืออยู่ตัวนี้คือคัน 30 นิ้ว จะมีอีกรุ่นหนึ่งคือ Alpha X 33 นะครับจะคันยาวกว่านี้จะเป็นคันที่ยาว 33 นิ้วครับ นอกจากคันที่เป็นลักษณะแบบเป็นอลูมิเนียมอลลอยแบบนี้แล้วนะครับก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่เป็นลักษณะของคันคาร์บอน แบบที่ผมวางโชว์อยู่ตรงนี้นะครับวันนี้เราประกอบแบบครบชุดให้ดูเลยนะครับคันนี้นะครับคือ Hoyt RX8 ครับ RX8 เนี่ยเป็นคันที่มีตัวด้ามลักษณะตรงกลางเนี่ยเป็นแบบคาร์บอนนะครับให้มีน้ำหนักเบาลงกว่าคันที่เป็นอลูมิเนียมแล้วก็เวลายิงจะนุ่มขึ้นเงียบขึ้น ตัว RX8 นี้ก็จะมีให้เลือก 2 แบบเหมือนกันครับอย่างตัวนี้คือ RX8 ความยาวคันอยู่ที่ 30 นิ้วแล้วก็จะมีตัวยาวนะครับคือ RX8 Ultra จะเป็นคันที่ยาวประมาณ 34 นิ้วครึ่งครับ คันรุ่นใหม่ของ Hoyt ตรงนี้นะครับมีการพัฒนาเน้นไปที่ในเรื่องของความเงียบนะครับในการยิงนะครับการสั่นสะเทือนที่คันที่น้อยแล้วก็การปรับจูนต่างๆที่สามารถทำได้ละเอียดขึ้นครับอย่างแรกเลยที่แตกต่างจากคันรุ่นก่อนนะครับของ Hoyt อย่างรุ่นก่อนหน้านี้จะเป็น VTM กับ RX7 ตัว Alpha X แล้วก็ RX8 เนี่ยจะเปลี่ยนระบบรอกใหม่นะครับจะอัปเกรดขึ้นมาตัวนี้จะใช้ระบบรอกที่ชื่อว่า HBX Xakt นะครับซึ่งจุดเด่นของระบบรอกตัวนี้คือสามารถจะปรับระยะดึงได้ละเอียดขึ้นครับอย่างคันธนูปกติรุ่นก่อนเนี่ยเราจะปรับได้ทีละครึ่งนิ้วแต่ว่าตัวรอกตัวใหม่ตัวนี้จะสามารถปรับได้ทีละ1/4 นิ้วนะครับ 0.25 นิ้วเลยทำให้เราสามารถจะปรับระยะดึงได้พอดีกับคนยิงเนี่ยได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นครับ นอกจากนั้นนะครับการออกแบบของตัวคันตัวนี้นะครับจะมีการทำให้สามารถจะซับแรงสั่นสะเทือนลดเสียงได้ดียิ่งขึ้นมีการใส่ตัว ShortStop นะครับตัว stabilizer ที่มาพร้อมกับคันเลยนะครับตรงนี้จะมากับตัวคันเลยอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้ จุดเด่นของตัว ShortStop ที่ใส่ที่ด้านล่างตรงนี้ครับเราจะเห็นว่าเวลาจุดที่เราใส่ตรงนี้กับตำแหน่ง grip เนี่ยตรงนี้มันจะยื่นออกมาค่อนข้างเยอะนะครับมาที่ด้านหน้าตรงนี้เลยทำให้เวลาเราใส่ตรงนี้เราไม่ต้องถ่วงน้ำหนักเยอะแต่เราจะรู้สึกเหมือนว่าตัวคันเนี่ยมีการใส่ stabilizer ใส่น้ำหนักถ่วงที่มากกว่านะครับเราจะเห็นว่าตัว grip กับตัวตำแหน่งใส่เนี่ยห่างกันมากทำให้ตัวนี้เราใส่แค่สั้นนิดเดียวนะครับแต่ความรู้สึกเหมือนกับใส่ stabilizer ยาวเลย นอกจากตัว Shortstop ที่มากับตัวคันตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะมีการใส่บริเวณตัวตรงนี้ตัว string shock ตัวนี้นะครับจะเป็นแบบใหม่เป็นตัว damper ที่ใส่ที่สายธนู ตรงนี้นะครับจะช่วยให้ลดการสะบัดของสายธนูทำให้เสียงของคันธนูเงียบขึ้นลงเรียบลงไปอีกนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวอย่างตัว Alpha X ก็จะมีตัว damp pot ตรงนี้นะครับติดเข้ามากับที่ตัวคันเป็นตัว damper ที่ช่วยซับแรงของคันธนูตรงนี้ขึ้นมานะครับ นอกจากนั้นนะครับในการลักษณะของตัวคันตรงนี้การออกแบบคันนะครับต่างๆของ Hoyt เนี่ยอีกจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถจะใส่อุปกรณ์เสริมที่คันได้มากมายเลยครับ อย่างตัวนี้ที่ตัว RX-8 ตัวนี้นะครับที่ผมประกอบไว้ให้เราจะเห็นว่าเราสามารถจะใส่ตัว quiver นะครับใส่ตัว stabilizer มีตัว kickstand ตัวขาตั้งคันนะครับที่เราสามารถจะวางคันตรงนี้ได้เลยนะครับเป็นตัว Go Stick ตัวนี้ที่มากับตัวคันตรงนี้นะครับที่เราสามารถจะวางคัน แล้วก็ใส่อุปกรณ์ทุกอย่างทำให้สามารถจะแต่งเป็นคัน hunting ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยครับ โอเคครับ คราวนี้เดี๋ยวขั้นแรกนะครับ เรามาลองยิงที่ตัวนี้ก่อน ตัวนี้คือ Alpha X 30 นะครับ ผมยิงแบบคันเปล่าๆเลยนะครับ ก็คืออุปกรณ์มาเฉพาะบนคันแบบนี้เลย เราใส่แค่ตัว rest เพิ่มเข้าไปสำหรับวางลูกธนูนะครับ ลอง feeling แบบที่ยังไม่ได้มีตัวเสริมอะไรเพิ่ม เอาแบบแกะกล่องมาลองกันเลยนะครับ ลองยิงไปแล้วครับ ผมรู้สึกว่าคันนี้ มันดีมากครับ มันยิงแล้วแบบ feeling ในการยิงมันแน่นมาก คือเรายิงเมื่อกี้อย่างที่เห็นนะครับ เมื่อกี้จังหวะดึงตัวระบบรอกตัว HBX Xakt ตรงนี้ตอนแรกจังหวะดึงจังหวะแรกมันจะรู้สึกว่าค่อนข้างหนักค่อนข้างแน่นนะครับ มันใช้แรงดึงเยอะหน่อย แต่จังหวะเราดึงสุดแล้วครับรอกมันพลิกแล้วเนี่ย คือ let off มันสามารถจะตั้งไว้ผ่อนไปที่ 85%ตอนนี้นะครับ ก็คือถ้าผมตั้งคันตัวนี้ตอนแรกคือ 50 ปอนด์ จังหวะสุดท้ายเราดึงมาสุดท้ายแล้วเนี่ยเหลืออยู่แค่หายไป 85% นะครับ ก็คือเหลืออยู่แค่แบบไม่ถึง 10 ปอนด์ เพราะฉะนั้นจังหวะสุดท้ายมามันผ่อนออกมาเบามากนะครับ แล้วก็ตัวรอกตรงนี้เมื่อกี้ยังไม่อธิบายไป คือมันสามารถจะนอกจากปรับตัวระยะดึงได้ละเอียดแล้วครับ มันสามารถจะตั้ง let off ได้ เราต้องการว่าให้มันผ่อนเยอะผ่อนน้อย 75% 80% 85% เราตั้งได้ อันนี้ตั้งไว้ที่ 85 ก็คือดึงมาสุดปุ๊บ จังหวะสุดท้ายเนี่ยมันเบามากนะครับ เราสามารถจะเล็งขยับตัวเล็งได้อย่างละเอียดเลย แล้วยิงไปฟึบลูกแรงมากนะครับ แต่ว่าที่คันเงียบมาก แรงสั่นสะเทือนที่คันเนี่ยแทบไม่มีเลย มันรู้สึกว่าแบบปุ๊บแล้วก็หยุดเลยนะครับ อารมณ์เหมือนเราเทียบเหมือนเรายิงปืนที่มันมี silencer เรายิงไปแล้วเราไม่มีเสียงไม่มีแรงสั่นที่คันเลย ถือว่าเป็นจังหวะยิงที่แบบผมว่าใครยิงก็ชอบครับคันแบบเนี้ย
จริงเหรอเดี๋ยวพ่อต้องลองหน่อย
ได้ครับ เดี๋ยวสลับกันมาลองเดี๋ยวให้พ่อมาลองบ้าง
Alpha X 30 คันนี้นะครับ ยังไม่ทันยิงหลงรักแล้วอ่ะ มันสวยมากต้องมาเห็นตัวจริงนะครับ มันเป็นการแบบเจาะรูพรุน คันธนูที่หล่อมากอ่ะ สีนี่เรียกว่าสี Wilderness นะครับ ชื่อโดนใจแล้ว แต่จริงๆแล้วมันเป็น powder coat สี olive สวยสวยมาก เห็นลูกชายยิงแล้วขอลองหน่อยครับ โอ้โห เมื่อกี้ปั๊บบอกว่ามันเหมือนปืนใส่ silencer ไม่ใช่ครับ มันเหมือนใส่ silencer ใส่ compensator ใส่ทุกอย่างเข้าไปคือแบบ นี่ขนาดไม่มี stabilizer ไม่มี damper อะไรเพิ่มเติมเลยนะ มันนิ่งและเงียบมาก เดี๋ยวต้องลองคัน 33 แล้วสงสัยจะโดนคัน 33 มากกว่า คราวนี้มาลอง Alpha X 33 ครับ ผมมีความรู้สึกว่าใน 4 คันนี้ผมน่าจะชอบคันนี้มากที่สุด จริงหรือเปล่าเดี๋ยวลองดู คันที่ ATA ยาวเนี่ยนะครับ มันจะเข้า anchor ได้ง่ายขึ้นนิดนึง โหนิ่งมาก นิ่งกว่าคัน 30 เยอะเลยนะครับ wall แน่น นิ่งมาก ผมว่า เป็นคัน hunting ที่ ยิงดีมาก ชนิดที่ว่า เอาไปใช้ลงแข่งขันได้ใส่ stabilizer ก้านถ่วงอะไรอีกหน่อยหนึ่งผมว่าลงแข่งขันได้เลย ของผมนี่น่าจะต้องรอเล้งยาวกว่านี้อีกนิดนึง แต่ก็แค่นี้ก็โอเค โอ้โห ถ้าจะโดน Alpha X 33
คราวนี้นะครับมาลองตัว Alpha X 33 ก็จะคันยาวกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะครับ ว่าน้ำหนักถือมันจะหนักขึ้นหน่อยนะครับ แต่ว่าคันจะยาวขึ้น ผมว่ายิง feeling มันแน่นนะครับจะแน่นความรู้สึกยิงคล้ายๆกับตัว 33 แต่ว่าความแน่นเหมือนกัน รู้สึกแรงเหมือนกัน แต่ว่าคันยาวกว่าเวลาถือก็นิ่งขึ้นนิดนึงนะครับ ถ้าใครที่ชอบแบบคันยาวๆนิ่งๆหน่อยก็อาจจะขยับขึ้นมาเป็นตัว 33 ก็จะยิงง่ายขึ้นกว่าตัว Alpha X 30 นิดนึงนะครับ แต่ release ท่อนี้น่าจะต้องไปเติมน้ำมันนิดนึงนะครับ หยอดน้ำมันหน่อยนะมันฝืดมาก <laughs> โอเคครับ คราวนี้ มาลองที่ตัวที่เป็นคาร์บอนตัว RX8 ตัวนี้นะครับ ก็ความยาว 30 นิ้วเหมือนกันนะครับ แต่น้ำหนักคันเบากว่าตัวที่เป็นตัว Alpha X นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมใส่อุปกรณ์แบบครบเซตเลยนะครับ ก็คือชุด แบบเต็มเลย แต่ว่าถ้าสมมุติเราไปแบบสาย hunting เนี่ยเราใส่ทุกรูที่มีให้ใส่ครับ เต็มคันแบบนี้เลย อารมณ์มันจะไม่เหมือน Alpha X ที่ยิงเมื่อกี้นะครับ คือระบบรอบมันระบบรอบเดียวกันนะครับ แต่ว่าลักษณะด้วยตัวคันนะความรู้สึกเวลายิงจะไม่เหมือนกัน คัน RX8 มันจะนุ่มกว่าเงียบกว่านะครับ แต่ว่า Alpha X มันจะให้ความสะใจ รู้สึกว่าหนักกว่าแรงกว่า ทางที่น้ำหนักปอนด์ระบบรอบมันเหมือนกันนะครับ แต่ว่า feeling การยิง character ของคันเนี่ยแตกต่างกันเลย ถ้าใครมาลองยิงก็เดี๋ยวลองดูได้ครับว่าใครชอบแบบไหนอ่ะเดี๋ยวพ่อมาลองยิงไหมครับ
แน่นอนแน่นอน อันนี้ RX-8 Carbon นะครับ พอยิง คัน Alpha X แล้วก็เลยขอก็ลองคันนี้ต่อเลย นี่แต่งตัวครบมากหล่อมากนะครับ ก็คือ มีศูนย์ มี Stabilizer ตัวสั้นตัวยาว แล้ว Go Stick สำหรับตั้งพื้น Rest ของ Hoyt เอง ซึ่งแบบ Mounting ยอดสุดๆเลย คือมัน เป็นแบบ rest ที่ยกขึ้นมาระหว่างที่เราดึงนะครับ เฮ้ย นุ่มนวลมาก พูดเป็นเล่น พูดเป็นเล่นนะขออีกสักลูก พับตูเป้าซะก่อนนะ เหมือนคันมันอยากอยู่กับพ่อครับ <laughs> ดึงนุ่มมาก บอลนิ่ง จังหวะที่ลั่นออกไปนี่ เหมือนไม่เกิดอะไรขึ้นเลยที่มือซ้ายไม่มีแรงสั่นสะเทือนไม่มี เสียงไม่มีอะไรมีเสียงกระทบเป้าอย่างเดียวอย่างที่บอกอย่างที่ปั๊บบอกเลยเหมือนปืนใส่ silencer ใส่ compensator แล้วก็ใช้กระสุนเลเซอร์อะไรประมาณนั้นนะครับ ต้องลองเลยอันนี้ RX-8
คราวนี้เดี๋ยวมาลองตัว RX-8 Ultra นะครับ ก็คือความยาวจะยาวขึ้นนะครับ เมื่อกี้ RX-8 ธรรมดามัน 30 อันนี้มันจะประมาณ 34 นิ้วครึ่ง ก็คือคันยาวขึ้นน้ำหนักมันจะมากขึ้นนิดนึงนะครับอันนี้เราลองยิงเป็นคันเปล่าเลย คือพอเป็นคันยาวขึ้นส่วนใหญ่อย่างที่บอกไปก็คือมันจะ เล็งได้ง่ายขึ้น แต่ว่า speed ลูกมันจะน้อยลงนิดนึงนะครับ ยิงเป็นคันเปล่าก็คือนุ่มมากนะครับคัน RX-8 Ultra ตัวนี้คือยิ่งพอเป็นคันยาวขึ้น ยิ่งนุ่มกว่าตัว RX-8 ธรรมดาอีกนะครับ แล้วก็จังหวะยิงเวลาคันมันยาวขึ้นมันจะแกว่งน้อยลงนะครับ อาจจะไม่รู้สึกว่าแรงเท่าคัน RX-8 ธรรมดา แต่ว่าตัว RX-8 Ultra เนี่ยผมว่าใครที่ชอบแบบนุ่มๆ นิ่มๆนะครับ สบายๆเนี่ยตัวเนี้ยเคลิ้มเลยครับ
ลองหน่อยลองหน่อย
<laughs>
RX-8 Ultra เดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันจะดีสมคำล่ำลือไหม ดึงนุ่มมาก wall นี่แบบนิ่ง ตรงนี้ let off เบามากนะครับ wall แน่นมากดึงไม่มีขยับเลย เหมือนไม่เกิดอะไรขึ้น คัน RX-8 Ultra เนี่ย นี่ขนาดยังไม่มี stabilizer อะไรเนี่ย มันก็โฮได้นิ่งขึ้นนะครับ คันยาวข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งก็คือมุมสายมันจะกว้างครับ มุมสายที่เราเข้ากับหน้าเราเนี่ยจะกว้างขึ้น ทำให้เข้า anchor ได้ง่าย คัน Hoyt จุดเด่นของคัน Hoyt ก็คือ wall เขาแน่นมาก แล้วก็ ตอนนี้ let off เบานะครับทำให้การยิงเนี่ยง่ายขึ้นมากเลย โห มันเป็น คันธนูที่ล้ำยุคมาก ผมว่ามัน ก้าวข้าม ความเป็นคันธนู compound ไปไกลมาก ต้องลองยิงเองครับ โฮนิ่ง ยิงนุ่ม ไร้แรงสั่นสะเทือนจริงๆ
เมื่อกี้เราลองยิงคันทั้ง 4 รุ่นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวคราวนี้ลองมาดูในส่วนของอุปกรณ์ชุดแต่งนะครับ ที่เราสามารถจะแต่งเข้าไปในคันลักษณะคัน hunting แบบนี้นะครับ คือคัน hunting แบบนี้เราสามารถจะแต่งเนี่ยออกมาเป็นแบบแนวแบบนี้นะครับ ที่เราอุปกรณ์ที่เรามักจะใส่ไว้กับคันธนูแบบ hunting แบบนี้นะครับ หลักๆแล้วก็คือจะมีตัวศูนย์เล็งนะครับ ศูนย์เล็งเราก็ใส่ส่วนใหญ่ก็จะใส่เป็นศูนย์ pin นะครับ ที่เป็นเข็มหลายๆเข็มที่เราสามารถจะตั้งแต่ละระยะได้ แล้วก็สามารถจะเลือกมาใส่ได้มีหลายแบบนะครับ แล้วแต่ที่เราชอบเลย ส่วนอุปกรณ์อื่นๆที่อยู่บนคันนะครับ มันจะมีเป็นเซตอย่างที่ผมประกอบไว้ตรงนี้ก็จะเป็นของ Hoyt เองนะครับ ที่เขาทำมาสำหรับใส่กับคันในซีรีส์ของ Hoyt โดยเฉพาะเป็นหลักเลยนะครับ ชิ้นใหญ่สุดที่เราเห็นด้านหน้าตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือ quiver นะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า Superlight Quiver ของ Hoyt นะครับ Carbon Superlight ข้อดีของตัว quiver ของ Hoyt ตรงนี้ครับหนึ่งคือน้ำหนักมันเบามากนะครับ แล้วก็ 2 ก็คือเราสามารถจะปรับตำแหน่ง เราสามารถจะยืดถ้าเรามองด้านข้างนี้นะครับ สามารถขยับตอนนี้เลื่อนเข้าไปขยับออกมาได้ตามเราต้องการนะครับ บางคนต้องการ ให้ตัว quiver ตัวลูกธนูเข้าไปติดกับคัน บางคนอยากให้มันขยับออกมาหน่อยนะครับ ให้หยิบง่ายอะไรเนี้ยก็สามารถจะใช้งานได้สะดวกใส่กับคันได้แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวของ Hoyt ตรงนี้ก็จะใส่ได้ 6 ลูก เราสามารถจะเสียบลูกไว้กับคันแบบนี้ ก็สะดวกเวลาที่เราไปยิงไปซ้อมที่ไหนนะครับ ไม่ต้องเอาลูกมันติดตัวลูกไว้กับคันเลย อยากยิงก็หยิบปลดปุ๊บใส่ลูกยิงได้เลย นี่คือตัว quiver นะครับ แล้วก็จะมีตัว rest ตัว rest ตัวนี้ตัว Ultra Integrate Rest ของ Hoyt ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นเมาส์ที่ออกแบบมาสำหรับใส่กับคันลักษณะคัน Hoyt โดยเฉพาะตรงนี้เลยนะครับทำให้เราสามารถจะใส่กับคันได้ง่าย ไม่ขยับไม่เลื่อนนะครับ เวลาเล็งปรับซ้ายขวาตั้งฉากเนี่ยทำได้ง่ายมากเซตคันง่ายนะครับ แล้วก็ rest ตัวนี้เป็นแบบ drop away ก็คือตอนแรกแขนจะวางอยู่พอดึงมาแล้ว พอดึงสายไปจนสุดนะครับ แขนที่วางลูกเนี่ยมันจะยกขึ้นมาแบบนี้ ทำให้เวลาวางลูกธนูไปแล้วเนี่ยลูกธนูมันจะไม่ตกแขนมันจะกว้างนะครับ แล้วเวลาที่เรายิงออกไปปุ๊บจังหวะที่เราปล่อยสายยิงไปนะครับ ขาตรงนี้ตัวแขนเนี่ยมันก็จะพับกลับลงมานะครับทำให้ไม่มีจุดสัมผัสกับลูกธนูให้ลูกธนูสามารถจะวิ่งออกไปโดยที่ไม่โดนอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นทำให้เป็นการเป็น rest แบบนี้ที่ผมว่าใช้งานสะดวกสำหรับคัน hunting เราขยับคันเอียงคันถือไม่ตรงแกว่งไปแกว่งมาลูกก็ไม่หล่น สามารถยิงได้ใส่ตัว Ultra Rest ตัวนี้เข้าไปที่คันนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่เราสามารถใส่คันนี้ได้ก็คือตัว stabilizer ปกติถ้าเป็นคัน hunting เราใส่สั้นๆแบบนี้ประมาณ 8 นิ้ว 10 นิ้วนะครับเป็นการถ่วงน้ำหนักให้มีคันน้ำหนักมากขึ้นนะครับซับแรงซับอะไรเพิ่มขึ้นไปทั้งๆที่จริงๆคันตัวนี้มันก็แทบไม่มีแรงสั่นอยู่แล้วใส่หลักๆพวก stabilizer พวกนี้ก็เป็นเรื่องของการถ่วงน้ำหนักที่เราต้องการ สามารถจะเลือกความยาวเลือกขนาดได้นะครับ แล้วก็ผมว่าอุปกรณ์ที่เจ๋งที่สุดที่มันมากับคัน hunting Hoyt เนี่ยก็คือตัวนี้ครับตัว Go Stick ตัวนี้เป็นตัว Go Stick 2.0 นะครับเป็นเวอร์ชันใหม่ที่เราสามารถจะใส่เข้าคันตรงนี้ แล้วก็สามารถจะวางคันกับพื้นได้โดยที่ไม่ต้องใช้ขาตั้งคันเลย เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งของตัวคันใหม่รอกใหม่ตรงนี้ มันจะมีตัวจุกตรงนี้ครับเป็นยางเหมือนเป็นห่วงยางอยู่ที่รอกตรงนี้เวลาเราวางไปมันก็จะไม่เป็นรอยนะครับ ตัวรอกตัวแคมตรงนี้ไม่เป็นรอยเวลาเราวางกับพื้น แล้วก็คันนี้เวลาเราไม่ได้ใช้นะครับ เวลาเราจะเก็บใส่คัน เก็บใส่กระเป๋าก็สามารถจะ บิดนะครับ หมุนแล้วก็พับออกมาได้ ปึ๊บ ด้านตรงนี้นะครับ สามารถถอดเลยก็ได้นะครับ หรือว่าสามารถจะหมุน พับเข้ามาเก็บไว้ด้านในของคัน เป็นมุมแบบนี้ก็จะไม่เกะกะเวลาที่เราไม่ได้ใช้เวลาเก็บใส่กระเป๋าคันธนูครับ อ่ะเมื่อกี้เราลองกันแล้วนะครับ ทั้ง 4 คันนะครับ ทั้ง RX8 RX8 Ultra Alpha X 30 Alpha X 33 นะครับ อันนี้เราเลือกคันที่แต่ละคนชอบกันมามากที่สุด
มันดีหมดเลย คือมันดีหมดทั้ง 4 คันต้องพูดว่าอย่างนั้น
ใช่ครับ
ผมเองผมยิงธนู Hoyt มา 17 ปีแล้ว ตั้งแต่ยิงคันแรกมาถึงทุกวันนี้ ทุกปีเราก็บอกว่าโหคัน Hoyt ดีมาก แล้วผมก็บอกว่ามันไม่มีทางดีกว่านี้แล้ว แต่มันก็ดีขึ้นมาทุกปี
มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆทุกปี
นะครับ โดยเฉพาะคันนี้
ครับ
RX8 กับ Alpha X เนี่ยปั๊บคิดว่าไง
สำหรับผมคือผมมองว่าถ้าเทียบกับรุ่นก่อนนะคือมันเงียบลงนะครับ แล้วก็แรงสั่นน้อยลงยิงนุ่มขึ้นจังหวะสุดท้ายเนี่ยอย่าง RX8 ยิงไปเหมือนไม่ได้ยิงครับไม่รู้สึกอะไรเลย นะครับ แล้วก็ผมว่า คันมันเท่ลักษณะของความลักษณะทรงคันตรงนี้ครับใส่ชุดแต่งครบชุดแบบนี้แล้วสวยมาก
ใช่คิดคล้ายๆกันแต่คนละคัน
<laughs>
<laughs> คือผมคิดว่า มันเป็นเรื่องความรู้สึกในการยิงนะคันดีหมดเลย
ใช่
ถ้าผมเป็นคนยิงปืนด้วยคันนี้มันจะเหมือนแบบปืน9 มมใส่แบบ compensator ยิงแล้วปุบปุบไม่มี แรงสะท้อนไม่มีปืนสะบัดเลย ส่วนอันเนี้ยมันเหมือนแบบ357 Magnum แต่ใส่ compensator เหมือนกันคือไม่กระดกแต่แบบแรงนิดนึง
ใช่ถ้าอย่างไฟมันจะรู้สึกว่ามันจะหนักจะแรงกว่าปุ๊บกว่า
แบบปุ๊บ ปุ๊บแต่ว่าไม่ได้สั่นนะ
ใช่ครับ
ปุ๊บแล้วนิ่งเลยเหมือน357ใส่ compensator ผมเน้นเลยว่าอย่างนั้น แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งคัน33นิ้วนะผมว่า
ครับ
มันทำให้ช่องว่างระหว่างคัน Hunting กับคัน Target แคบลงมาก มันเป็นคันที่ honing ยิงง่าย แล้วก็ผมว่ามีความแม่นยำไม่แพ้คัน Target เลย ในขณะที่มันเท่มาก
ใช่ครับ
รูปทรงการเจาะฉลุตัวคันเนี่ยต้องมาจับเองอ่ะ
<laughs>
มันเหมือนแบบ Transformer แปลงตัวมาจากนั้นเลย
ใช่ครับ แต่อย่างผมอะผมจะชอบคันสั้นมากกว่าอันนี้อย่างที่บอกเรามันเป็นเรื่องของความชอบแต่ละคนละคือผมมาชอบคัน hunting ที่เป็นคันสั้นรู้สึกว่ามันเล็กแล้วเวลายิงไปมันรู้สึกแบบสะใจหน่อยนะครับแล้วก็แบบทั้งสั้นทั้งยาวประมาณนั้น
ก็มีทั้งสั้นทั้งยาวบอก ผมมีทั้งสั้นทั้งยาวแต่ว่า
สุดท้ายแล้วลองดูได้หลายคนอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคัน
ผมมีหลายคันมากแต่ว่าตอนนี้ถูกใจมากคือ Alpha X 33 เดี๋ยวเลือกสีก่อน
ใช่ครับก็อย่างเพราะอย่างคัน Hoyt ถ้าเป็นรุ่นใหม่ปีนี้ครับมีสีให้เลือกเยอะมาก ทั้งสีที่เป็นแบบเป็นสีเป็นผิว Cerakote เป็นสีแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นแบบเป็นลายพรางแบบไม่รู้กี่ลาย
ลายพราง สวยๆ
ใช่ครับ
ลายพรางสวยๆ
สวยมาก
ลองเข้าไปดูนะครับ แล้วก็มาเลือกสั่งที่ArcheryThai ได้เลย
ใช่ครับ ใช่
เราสั่งให้ได้แบบ
ลอง เข้าไปในเว็บ Hoyt เขาจะมีเป็นหน้าเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ก็ได้นะครับคือเข้าไปมันจะมีให้เลือกเลย เราสามารถจะ custom คันได้นะครับ เลือกสีคันสีลิ้มสาย แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่ใส่ที่คันนะครับปริ้นหน้าตรงนั้นออกมายื่นที่ArcheryThai เราสามารถจะสั่งให้ได้เลย
คือผมเนี่ยนั่งดูเว็บอยู่หลายวันแล้ว แต่ว่ารอสัมผัสยิงจริงก่อน นี่คือข้อดีของการที่มาที่ArcheryThai
ครับ
มาถึงลองเลยครับ เพราะมัน ดูในเว็บดูวิดีโอ
มันก็อย่างหนึ่งอะ
มันไม่มีทางบอกได้
มันไม่เหมือน
ดูวิดีโอคันมันไม่สวยเท่านี้นะ ยิงก็บอกกันไม่ได้หรอกว่ามันรู้สึกยังไงว่าการยิงแล้วยิงเป็นยังไง
<laughs> ใช่ ใช่ครับเพราะความชอบแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน บางคนบอกเพื่อนชอบเรามาลองอาจจะไม่รู้สึกเหมือนกันก็ได้
เสร็จ ลองยิงเสร็จแล้วเลือกสีในเว็บ Hoyt แล้วสั่ง ต้องมีครับ
ใช่ครับ
RX8
แล้วก็ ใส่
Alpha X
ถ้าเป็นแบบนี้ใส่อุปกรณ์ให้ครบเซตแบบนี้นะครับ ครบชุดแบบนี้เท่มาก
แล้วที่สำคัญ เอาไปยิงให้สนุกครับ เอาไปยิงให้สนุกเลย